สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาเสนอรายชื่อผู้โชคดีนะครับ ที่มีดวงถูกหวยเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ ก็คืองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีห้าเก้านะครับ ในกิจกรรมร่วมสนุกวัดดวงนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเพื่อนคนไหนมีดวงถูกหวยกันนะครับ นะครับ อ่า คนที่หนึ่งเด่นเก้า อ่า คนนี้ไม่ถูกนะครับ คนที่สองเด่นสามนะครับ คนนี้ก็ไม่ถูกนะครับ อ่า อ่า คนนี้ถูกครับ คุณอุบลเหล่าสกุลนะครับ เลขเด่นตัวเดียวนะครับ คือเลข อ่า เลขศูนย์นะครับ อ่า พอมาเรามาดูทำจาก อ่า แนวทางนะครับ เป็นสูตรนะครับ ทำมาแล้วจะได้ อ่า จะถูกนะครับ นี่ ถูกอยู่นี่ ถูกศูนย์สี่หกนะครับคือเด่นตัวเดียวนะครับ สามารถทำเป็นเลขชุดได้นะครับ ห้าสิบห้าชุดนะครับ โดยใน ห้าสิบห้า ชุดนี้ ถ้าเลขเด่นตัวเดียวของเรามันถูกนะครับ มันจะทำ มันจะมีเลขถูกสามตัวบนนะครับ ที่ไม่ ที่ไม่ปักหลักนะครับ หรือว่าโต๊ะ หรือเรียกว่าโต๊ะนะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ ใน ห้าสิบห้า ชุดนี้นะครับ โดยเพื่อนๆ ถ้าสนใจแนวทางนี้ก็สามารถ โพสต์เลขเด่นตัวเดียวได้นะครับ ที่คิดว่าน่าจะมาในงวดนี้นะครับ ในงวดที่ 16 กรกฎาคม ปี ห้าเก้า นะครับ ลงในใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วผมจะทำให้เป็นเลขชุด ห้าสิบห้า ชุดนะครับ หลังจากที่ได้ ห้าสิบห้า ชุดแล้วก็เพื่อนๆก็ไปหาเลขดับมานะครับ เลขดับดังๆ อาจารย์คนดังๆคนไหนก็ได้นะครับ ถ้ามันจะดับนะครับ ดับแล้วมันจะเหลือน้อยลงนะครับ ก็คือโอกาสที่เราจะถูกนะครับ มันจะเยอะขึ้นนะครับ ถูกสามตัวบนนะครับ อย่างเช่นงวดที่แล้วนะครับ อ่า ศูนย์สี่หก ใช่ไหมครับ เลขดับที่ให้ไปนะครับ ไอ้ดับ ดับบนก็มีไอ้ผังเลขของผังเลขของใครนะครับ ดับไป ผมจำไม่ได้ <laughs> อ่านะครับ ไอ้คนนี้ถูกนะครับ ไปต่อนะครับ อ่า คนนี้เด่นเก้า เด่นเก้า ไม่ ไม่ถูกนะ อ่า คนนี้ถูกครับ คุณทิพภาวัน แดงพร้อมหรือเปล่านะครับ อ่า เด่นตัวเดียวเขาคือเลขสี่นะครับ เลขสี่ อ่า พอเลขสี่ปุ๊บ ตัวเดียว เด่นตัวเดียวถูก ก็จะมีใน ใน ห้าสิบห้า ชุดนี้นะครับ จะมีเลขถูกสามตัวบนแน่ๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ หกศูนย์สี่หกนะครับ ทางนี้ ต่อไป คนต่อไป นี้เลขเด่นเจ็ดไม่ถูกนะครับ นี่ คนนี้ถูกครับ คุณพิราชัย วิสัย อะไร วิสัย สักอย่าง <laughs> ขอโทษนะครับ ไม่รู้อ่านชื่อถูกว่า อ่า เด่นตัวเดียวคือเลขศูนย์นะครับ อ่า ศูนย์ ถูกนะครับ อ่า ศูนย์ พอเด่นศูนย์แล้วก็ได้ดูเลย อ่า อยู่นี่ ศูนย์สี่หก อันนี้ถูกนะครับ อันนี้เลขเด่นสองไม่ถูก เลขเด่นสามไม่ถูก อันนี้เก้าไม่ถูกอันนี้เจ็ดสามเก้าไม่ถูก นี่คนนี้ถูกครับ ถ้าวินสองห้าสองห้าหนึ่งเจ็ดครับเนี่ยเลขเด่นตัวเดียวสี่ครับ พอทำมาปุ๊บในห้าสิบห้าชุด ห้าสิบห้าชุดปุ๊บอ่ามีตัวแล้วโผล่แล้วศูนย์สี่หก ถูกคนนี้ถูก นี่เด่นสองไม่ถูกนะครับนี่คนนี้ถูกครับ อาภรณ์วังเจ้า คุณอาภาคุณอาภรณ์วังเจ้านะครับให้เด่นบน ศูนย์เจ็ด ครับ พอทำมาปุ๊บนี่ อ๋อนี่ศูนย์เจ็ด ไม่ใช่ต้องอันนี้ นี่ ศูนย์อยู่ข้างล่าง ศูนย์ พอเด่นศูนย์ปุ๊บทำมาก็อยู่นี่แต่มันซ่อนอยู่ โหแล้ว เนี่ยครับ ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่หก สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับวัดดวงในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีห้าเก้านะครับส่วนงวดนี้นะครับถ้าใครสนใจแนวทางนี้นะครับ ให้เพื่อนๆลงเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ที่เพื่อนๆชื่นชอบหรือเลขจากสูตรอาจารย์ท่านอื่นๆไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะทำเลขชุดสามตัวบนแบบไม่ปักหลักมาให้นะครับ แต่ช่วงนี้บ้านผมฝนตกนะครับทำให้เน็ต มันเสียนะครับ ตามช่างมาซ่อมหลายรอบแล้วนะครับ อย่างนี้วันนี้นะครับก็ล่อไปเกือบ เกือบสี่ห้าโมงโอ้โหก็จะซ่อมเสร็จนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับถูกหวยสามตัวบนนะครับ รวยๆกันทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ